สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Fool นะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะ หรือบางคนเรียกว่ามีดวงเดินทางพักผ่อนนะคะ เกี่ยวกับการพักผ่อนได้ หรือบางคนทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ5เหรียญนะคะ แต่การเงินก็ใช้เยอะนะคะ มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่ามักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ บางคนนะคะหมดไปไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะ คนวันอาทิตย์บางคนเขาเรียกว่ามักจะคิดแบบนี้นะคะ พวกเดอะฟูไม่ค่อยจะยึดติด ไม่ค่อยจะ เครียดกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างเขาเรียกว่าถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ มักจะ อยากจะได้อะไร อยากจะใช้จะจ่ายอะไร มักจะเกี่ยวข้องกับกิเลสของตัวเองนะคะ8ไม้เท้าการงานวันนี้งานเยอะค่ะ บางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบ หรือทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะ แต่คุณก็แฮปปี้กับการทำงานนะคะ บางคนก็เรียกว่ามีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Chariot นะคะ บางคนถึงขั้นเดินทางได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางคนเกี่ยวข้องกับการซื้อรถใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ รีไฟแนนซ์รถใหม่ การตกแต่งรถก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เรียกว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ หรือบางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การทำวีซ่าก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับอาการเหนื่อยนะคะ กับคนที่ต้องเขาเรียกว่าทำงานเยอะทำงานมากนะคะ รวมทั้งการเดินที่ไม่ค่อยระวังนะคะ สะดุดหกล้มนะคะ ฟกช้ำน้ำเขียวนะคะ ความรักนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดนะคะ จะมีคนอายุน้อยอารมณ์ดีนะคะ จะเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางคนก็เป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขยวดยานพาหนะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข0587 0587 คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะสี่ไม้เท้านะคะ สองเหรียญนะคะ ห้าถ้วย The World ช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะหรือเรียกว่ามีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะบางคนนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะช่วงนี้ก็จะได้รับข่าวดีนะคะหรือบางคนก็ขึ้นเหนือล่องใต้ถ้าในเรื่องของการงานออนไลน์โซเชียลค่อนข้างโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะใครที่ขายของเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะนะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามหรือว่าอาหารเสริมหรืออะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะห้าถ้วยเขาเรียกว่ากังวลใจกับ บางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้การเงินรายจ่ายเยอะนะคะสองเหรียญเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะนะบางคนก็หมดไปกับการเดินทางนะคะการท่องเที่ยวนะคะการพักผ่อนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้มีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับพวกลำไส้ท้องเสียท้องผูกนะคะคนวันจันทร์นะคะช่วงนี้จะได้รับข่าวคราว เขาเรียกว่ามีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่าได้รับข่าวคราวการเปลี่ยนการตายของใครบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่ เป็นโสดนะคะช่วงนี้มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาตินะคะต่างภาษา นะคะโชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงอายุของคนเสียชีวิตจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4 2 5 1นะคะ4 2 5 1นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะราชินีดาบนะคะช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะหรือการงานนะคะวันนี้อาจจะ เขาเรียกว่าลำแข้งลำขานะคะทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะคะด้วยการลงมือทำผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าคนวันอังคารช่วงนี้ทำได้ดีนะคะ ราชาไม้เท้านะคะมีโอกาสเริ่มงานนะคะหรือการงานที่ทำอยู่มีความมั่นคงนะคะหรือว่าใครรองานอยู่นะคะการสมัครการสอบนะคะการแข่งขันช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ The Star ความสุข happy นะคะหรือบางคนก็เรียกว่ามีดวงเดินทางเกี่ยวข้องกับการพักผ่อน นะคะมีโอกาสไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จัตริกมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะพวกทหารตำรวจผู้พิพากษานะคะ งานทางด้าน ราชการค่อนข้างเด่นนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะช่วงนี้คุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องกับ ศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งความสวยความงามบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยร้าน ค้านะคะหรือว่าเขาเรียกว่าตกแต่งให้มันดูดีกว่าเดิมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0071นะคะ0071นะคะ เข้าไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ6เหรียญนะคะคนวันพุธช่วงนี้นะคะการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางคนก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปหรือมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะช่วงนี้มีโอกาสทำบุญให้ทานบริจาคทานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ The World นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะนะดวงของเราก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่าได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะนะหรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะบางคนมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษหรือว่าใครที่กำลังคิดอยากจะเขาเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะดวงของเราก็เรียกว่าเป็นไพ่แห่งความลัคกี้นะคะนะดวงก็เป็นไปตามกงล้อนะคะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรการค้าการขายก็จะมีลูกค้าเก่าๆเพื่อนนะคะมักจะ เข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะการค้าก็เรียกว่ายังมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะเพื่อนฝูงนะคะยังเข้ามาอยู่ก็เรียกว่าอุดหนุนอยู่ไม่ขาดนะคะ10 ถ้วยนะคะ10ถ้วยก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะในครอบครัวบางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะนะการเงินก็เรียกว่ามักจะหมดไปกับคนที่เรารักมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะซื้อความสุขให้กับคนที่เราเป็นห่วงนะคะเรียกว่ามักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าความรักความผูกพันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะช่วงนี้นะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่หรือว่าเลข โฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข6000นะคะ6000นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Lover นะคะ The Emperor ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะใครคิดอยากเดินทางนะคะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะหรือใครที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะโดดเด่นนะคะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะช่วงนี้ในด้านของการงานนะคะมีโอกาสเติบโตในหน้าที่ของการงานในตำแหน่งหน้าที่หรือมีโอกาสบางคนอาจจะผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะเรียกว่าการงานมีโอกาส ขยับขยายนะคะ The Moon นะคะคิดมากคิดเยอะนะคะช่วงนี้กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ที่เข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะนอนพักผ่อนไม่เขาเรียกว่าหลับไม่ค่อยสนิทนะคะหลับตื่นตื่นระวังพวกไมเกรนด้วยความดันนะคะวิงเวียนศีรษะหรือบางคนนะคะช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน กังวลเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน นะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมโน่นเสียนี่เสียบางคนเกี่ยวข้องกับสุขภาพหมอนัด นะคะอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยหรือไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติหรือบางคนเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักได้ด้วยนะคะเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข6 4 8 9นะคะ6 4 8 9คนวันศุกร์นะคะ7ถ้วยนะคะช่างฝันช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะช่างจินตนาการนะคะโปรเจกต์เข้ามาในความคิดมากมายนะคะใครบางคนก็เรียกว่าว่างไม่ได้จะชอบคิดนะคะนะชอบคิดชอบจินตนาการนะคะนะอย่างก็เรียกว่าอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1ถ้วยมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้ช่วงนี้คนวันศุกร์อาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะเต็มโต๊ะเต็มตู้เย็นนะคะซื้อของกักตุนเขาเรียกว่าเต็มตู้เย็นนะคะ2ดาบนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้นะคะ The Fool นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานทำงานไปด้วยพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะเรียกว่ามีโอกาสเดินทางเกี่ยวข้องกับการพักผ่อนนะคะช่วงนี้นะคะมองโดยรวมการเงินมักจะหมดไปกับความอยากจะได้ของตัวเองมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะบางคนมีโอกาสซื้อโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะโน้ตบุ๊กใหม่หรือบางคนก็ซื้อเขาเรียกว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะพวกซื้อขาย แลกเปลี่ยนนะคะพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักนะคะมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลนะคะ บางคนเป็นคนอายุน้อยอารมณ์ดีนะคะจะเข้ามานะคะโชคลาภนะคะหมายเลขบัตร หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข7120 7120นะคะ คนวันเสาร์4เหรียญช่วงนี้คนวันเสาร์รู้จักคุณค่าของการเงินมากๆนะคะบางคนนะคะประหยัดมัธยัสถ์นะคะทั้งเหยียดทั้งกอดนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นในช่วงนี้ก็เรียกว่าไม่อยากจะใช้จะจ่ายอะไรนะคะเรียกว่ารู้จักค่าของการเงินนั่นเองนะคะ หรือเรียกว่าคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะจะทำอะไรมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบที่มากขึ้นหรือเรียกว่ามีสติที่มากขึ้นนะคะ คิงไม้เท้านะคะ การงานยังมีความมั่นคง ยังมีความขยันนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาช่วงนี้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับวัด มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ บางคนไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ไปขอพรได้ด้วยเหมือนกันนะคะ จิตใจดีงามคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือสังคมนะคะ การช่วยเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ จิตใจดีงามชอบสวดมนต์ชอบนั่งสมาธิชอบ ปฏิบัติธรรมนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชค ถ้าใครมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญเสี่ยงเซียมซี สามารถนำเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4009นะคะ 4009 นี่คือดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ